อิหยังอีก คือว่าสิกลับบ้าน
มาเด้อมาเด้อพวกมันนี่กินข้าว
หือ
กินน้ำก่อน
คือว่าสิกลับบ้าน
กินนมบำรุงก่อนพี่น้องนมค่ะเอาเราไม่โฆษณาเขาไม่ได้เนาะลืมไป
ชุดอิหยังนี่
อันนี้ชุดแบบว่า ชุดยังไงชุดห้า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 ไหว้ผสม
ฮ่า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 ว่าย
เขาบอกแห้งไปเนาะขอโทษบอสโจนะคะขอโทษซอนโนนะคะที่อยู่ข้างบนนะคะ
ตำทั่วครับพี่น้องครับ
พวกมันนี้สิบอกค่อยๆพี่น้องครับมันนี้ สิบอกแห้งเสียงมันเจ็บคอ เป็นพี่น้องผมตั้งโอเคป่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณปิ้งปลาจากพวงมณี
สวยมากเลย
เอามือเสาบางในบายบางในเทศหนึ่งกันวะ
ตำหมักทั่วน้ำจาก
อืม
เทศผู้ชายอันนี้มาเทศสาวค่ะ
อืม อืม
มาสมัครนางเอกสาว
มื่อนี้กินข้าวกับดารา
สาวนางเอกสาวดาวดาวอเจาะไม่ดาวไม่สาวดาว
ก่อนสิมาสมัครนางเอกหั้น
กินข้าวกับดาราเงา
เว้าอั่นนี่ให้มันได้ก่อน
ว่ามันชัดก่อนเดี๋ยวกอไก่ฮอนหูกันวะ
เออ เอาเว้าสปอนเซอร์ก่อนมีหยังแหน่
ขอยาย
เอ้า หนึ่ง
พี่น้องกินนม
อืม หนึ่ง
กะทิสดอร่อยดี
สอง
มีรูปหนึ่งโยมอันมีรูปหนึ่ง
เอ็มร้อย
เอารูปย่ายลงกับยูทูบ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
สาม
เขาถามว่าคนนี้ซ้อนรถใช่ไหม
ไบโอ
อิหยังไบโอ
วะนะ
อัน
นั่น เออ อะไร
จะแล้วเราที่
ยังกับไบโอไหม
โอ้
แม่ซ้อนรถ
บ่ได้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 แน่
เอาไปทองเลยพี่น้องข่อยกระยางไปหาข่อยตกหลุมมันนึงข่อยลืมไปช่วย
กรีนไบโอ
โอ้กรีนไบโอว่าข่อยได้เข้ามาไบโออยู่ว่ากรีน
คนบ่หูกับบ่หูอีหลีเด้ เขาเจ้าก็ถามมาแต่ความซื่อนะ
กรีนสระอีเออจอจานสระอีกรีน
หอหีบสระอี
หอยหีบสระอี
กรีน
กรีน หอยหีบสระอี
กรีน
เดี๋ยวอ่านกรีนบ่ข่อยอ่านมา
เออ <laughs>
พ่อใหญ่นี่แม่สูจะว่าเออไม่ได้มาเพลงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอย
โอ้ โอ
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยพี่น้องค่ะ
้ มื้อนี้บ่เมื่อยเท่ามื้อวานนี้เนาะ
บ่มีดอกมันเดี๋ยวบ่แน่เดี๋ยวมาใส่หอดคือยามมันซื่อ
เป็นไงบ่ทันตื่นซื่อๆ
เออมาใส่หอดยามมัน
อยากไม่กินจังหน่อย
เดี๋ยวมาใส่หอดยามมันสิมีมันยามบักมันที่บางยามอยู่
พระเอก กินกินแล้วก็ไปนอน
กินแล้วไปนอนอ้วนแล้วนะ
เออ กินแล้วก็ไปนอนได้น่ะ
อันไปบอกขึ้นฟังพอพี่มันขึ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวแหม่เออกินแบบไปสั่งเขาเจ้าเด้
เออ เป็นไง อืม
สั่งไปสั่งมาเขาไปพอ FC
อืม
จนแม่ค้าลืมว่าจะสั่งหยังก่อนก๋วยเตี๋ยวแม่นะ
นี่
พอ FC แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไปที่นี่อันเออเป็นบ้าที่เนาะบ้าเหอ FC ที่นี่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอิ่มแล้วเด้
เออเออ อืม
ไปสั่งเล้งมาอีกแหม
อืม
ปอบมึงเอ้ยบอกหาขวาห้ำมึงเอ้ย
อืม
พี่น้องสั่งมาแล้วซื้อมาแล้วพี่น้องกินก็บ่หมด
อืม
อะไรบักฮานั่นล่ะบักฮาเฮียนนั่นล่ะเออบักฮาเฮียนนาร้อนๆนิดนึงล่ะผมตั้งผมแบบว่าเสยๆนิดนึงอะพี่น้องไม่ยิ้มเปื่อยๆไม่ยิ้มนี่ล่ะ
อืม อืม
ประกอบเนี่ยหนวด
แขวสังเกตแขว
เออกินแล้วมันแขวมันด้วยพี่น้องครับ
สวกว่าซั้น
เออพี่น้องอันเราเรียกก๋วยเตี๋ยวต้มมื้อคืนเนาะไปกินแล้วอย่ากินจะหมดแอแหล่ได้ดิพี่น้องหมดถ้วยน้ำก็บ่เหลือแม่บ่กำลังกินหลายโซคักสดแน่เออที่เราก็แบบมันกินบ่หมดดอกมันตัวน้อยๆซื่อเนาะมันคือสิกินหลายแท้พี่น้อง
<laughs> อืม
บักนั้นแม่นบักค้านเหียนั่นล่ะรู้มั่วล่ะ
กินข้าวกับหยังเช้า
เศร้าบ่ กินข้าวกับอันข้าวมันไก่โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
อืม
ว้าบ่ปล่อย
อืม
ขอบคุณนะคะ
เขาเว้าเพื่อนไปซื่อหนา
ไอ้ขอบ
เอาข้าวเที่ยงบ่กินบ่
บ่ทันได้กินค่ะเพราะว่าพุงมันสิออกขอบคุณนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ข้าวมันไก่นะคะ
อืม อืม
พ่อการนะคะแล้วก็ไอ้แอดมินเบนนะคะที่ร่วมเงินร่วมใจกันซื้อมาฝากหนูนะคะที่ยังคิดถึงหนูพวกนี้นะ
อืม แต่บักเบนกูก็ซื้อให้มันกินอยู่
เอาติเอาพ่อการมา
สิมาร่วมเงินร่วมใจอิหยัง
เอาติเอาพอมากินข้าวมาไปซื้อกล่องให้วะ
บ่บ่บ่
ปีพอเอาแม่บ่อยทอดมันเหมือนไปทอดมันไหม
โอ้อยู่หุ่นนายจะบอกดูเลย
น้องตำบักทั่ว
เอาเตียง
อืม
เออกินโลดอันนี้ล่ะเงินพี่น้องก็มาซื้อมาสู่กันกินเลยไม่รู้ไหม
ดารา ดารา
เอา
กินข้าวนำดารากันจักคำ
อืม
กินน้ำกันไหมวะพี่น้อง
อืม
เอาไอ้เบลไปใส่เงิน
เอาครับ
เราเครียดเด้อนี่
เบนมันต้องไปหามันหมองใดดอกในห้องน้ำ
ข้าวเช้านะครับพี่น้องข้าวเช้าของข้าวเที่ยง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปซื้อเอาน้ำมากินก่อน
ยกข้าวมาให้บูอื้อ
เนี่ย
เอา
เอา
เนี่ย
ซ้อมปันเหรอลูกกูเอา
ครับ
ข้าน้องไปเล่น
เขากินมื้อละติ๊บพู้น อืม
เงินแต่ว่าเบิดมื้อเบิดนึงบ่กินข้าวกิน
ละ
M150 อยู่ได้นี่ล่ะ
หมุนอีกแน่ไฟน่ะนั่นเครื่องอบเฮ็ดเป็นบ่
อำแพง
นั่นขออนุญาตกินเขา
อืม หากินนม
ขออนุญาตกินเขาเป็นสัตว์ละ
เมื่อนั้นแหม่ไปว่าเพื่อนคนสุฟังนะพี่น้อง พอท่านได้จบเขาจะบอกเพื่อนอันอาจารย์
แป๊บนึงได้ไหม
เขาจะบอกเพื่อนอาจารย์ดนตรีพี่น้องทอดปลาแห้ง <laughs> ทอดปลาแห้งไหมพี่น้อง
แป๊บนึงเขาเจ้า
มิดครับมิ้นครับห้อง
อืม
เขาเศร้า เจ้าตาเหยียบตัวน่ะ
มิ้นครับของอาจารย์ดนตรีแม่น้องเพิ่น ทอดปลาแห้งไหม
โซฟา
เพิ่นทอดปลาเข็งแห้งไหม
อืม
มิ้นคักห้องอันคำดนตรีอยู่ห้องมันไม่ปังออกเนาะห้องแอร์พี่น้องทั้งนอนหุ่มกันอยู่หั่นน่ะทั้งมิ้นโอ้ไปว่า ปลามันเนาะ ปลาแห้งแดดเดียวไหม
อืม
ไปเข็งแดดเดียวมาตอนมิ้นกินอันนี้เนี่ยกินกับบ่ออกเทียนี่เนี่ย
คือบ่ว่าหันมาไง
บางทีย้ำมาให้ผมเลยว่ากินสเปรย์อุ้ยไปหาเฮ้ยแบบว่า
อืม
มันจะทอดปลาทอดปลาแข็งทอดปลาเข็งแห้งเนี่ยจะบ่เหม็นดีมันว่าจะขอเยอะกันครับ
อืม
กับอันถอพออาจารย์ดนตรีวงสองครับพี่น้องเท้าเถ่า
<laughs>
นี่ดี ก็สิรุ่นแม่มั้งประมาณ ลูกสิรุ่นนี้แม่
พูดน้อยๆว่ะ
เออพ่อยังไงก็เถ่าบอกจริงๆจมจริงกันอยู่หั่น
มือแซกโซโฟนบ่
โอ้โหมันแล้วเป็นมืออย่างบัวแล้วจมไม่ดีไหม เดี๋ยวนี้มันจะเออลูกลูกกินข้าวลูกตื่นมาเร็วๆอาบน้ำลูกกินข้าวกับพยายไปหาเอ้ย
ถ้าคนเว้าไทยน่ะมือแซกล่ะ
เออ
ผู้เว้าไทยน่ะ
อันเออลูกกินข้าวไหมแม่คือเลยแม่อันซุปมะเขือสู้กันกินแม่ซุปมะเขือก็บนป่ามันก็จะว่าอัน
แซ่บพี่น้องตำหมักตัว
พี่น้องแสบไว้เงากินเราจะขี้คานเด้อ
อ้าว
แสบไว้ขี้คานเด้อเจ้าน่ะขนาดมันขนาดเซ่ เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นบอกว่าหามร้องเพลงในพระเขาเลยเนาะ
อืมมันจะได้ผัวเฒ่า
มัน จะได้ภาษาอุปอยากร้องเพลงร้องเพลงกันนะ หาอะไรไม่เจอลูกมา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 เข้ากล้อง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ
คำแพง
ลำแพนลูกมันมาเต้นนั่นไหนเรามาเต้นดูหน่อยเร็วไปแล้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 ว
คือมาขายปลา
มันแสบเด้อ มันเหม็นเด้อมันหูก็อยากหายากกันตลาดไปเลยพ่อมันร้อยหนึ่ง
ลองครับ
มันร้อยหนึ่งราคาร้อยหนึ่งแม่สามร้อยหนึ่งอะเนาะ
คือตำตัวครับ
แต่อีแม่เราเฮ็ดไปหาโลอยู่บ้านเนี่ยเสียไปเอาได้นี่เป็นเราฝากมาให้
แล้วจะพอกันไม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พอข่อยสั่งไว้ต้องข่อยสั่งลงกรุงเทพแหม่ปลาแห้งเสียแม่ปลาคอปลาดุกให้รับส่งมาให้กินบ่
ยังสิไปหยังหกเจ็ด
คือที่แรกว่าไปกรุงเทพแหม่ก่อนสิมานี่แหม่ที่แรกนึกว่าคิดว่าจะอยู่กรุงเทพเพราะว่าอยากกินปลาแห้งไง อยากกินปลาแห้งก็เลยให้อีแม่ไปซื้อปลาใส่รอบแหม่
อืม
ปลาคอกับปลาดุกอีแม่เราซื้อน้ำผู้ดีได้3โล2โลแน่ที่มาเฮ็ดปลาแห้งไว้ให้
อืม
ก็เลยว่าแม่ตากแห้งมาหั่นล่ะอย่าให้มันขึ้นราเด้อ5โลเนาะบักหลายเด้5โลอะ ก็เลยว่าแม่นี่เจ้าแม่จะส่งมาให้ข่อยอั่น สารคาม เออมื้อใดใกล้ๆสิแวะไปเอาดอกมันจะผ่านทางนั้นแหม พอเห็นปกติถนนดำอยู่ อิดเงียดๆฮะ เออสิกินเอาข่อยบ่ได้กินข้าวมันไก่ไหมแม่
จบแล้วก็สิว่าอั่น
เออกินเลยข่อยบ่ว่าแม่หนูบ่ว่าหนูกินเลยแม่
บ้านกู้กาสิงห์เนี่ยสาวหน่อยเคยไปล่ำดูอยู่เลย
เออแต่ก่อนสาวหน่อย
เอามากินแล้ว
กินเลยแม่มันเป็นตาแซ่บเนาะมันเค็มบ่มันเค็มบ่
บ่จืด
จึกมันบ่ใส่เกียร์ติ
เอานี่ตัวนี้
อืมอืมอืม
เราบ่ต้องกินตัวใหญ่หรอกนี่แม่สิกินข้าว
โอ้มีนี่แม่สุ
อืม
ตัวนี้ต้องให้แล้ว
กินอีก
อิ่มแล้ว
บ่ยังมาอิ่มหยัง
มามานั่ง
กินกิน
มากินกินน้ำโอ้แมงวันโอ้ย
เออกินกิน
โอ้ยหอน
มันจางดอกมันเป็น หมาอิ่มละหมู
อิ่มแล้วเพราะ
โอ้ย
มันบ่นัว
อิ่มแล้ว
โอ้
อิ่ม
มันมา
ยไป
แล้วหนู
น้ำปลา
โอ้ยข่อยต้องหาอีแม่ก่อนเด้อต้องหาอีแพงไงแล้ว
อิ่มแล้ว
มานั่งทางพี่ อยากจืดเนาะอยากไม่กินพร้อมมันบ่ถือแดด
นั่น ถ้าพอแมงวันมันมา
อืม
เอาคนมาขอเป็นหมู่เพิ่มซะหน่อย
โอ้ย บ่มีกินหรอก
บ่ตัวใหญ่มามีอยู่เว้ย
เป็น โตตัวแรกอ่ะ
บ่
ขาแบบนั้น
นี่
อันนั้น
เอานั่ง
เอาไอ้เบนไอ้เบนมาแม่ไอ้เบน
บอกว่ามันแต่มันอยู่ห้องน้ำ2
โอ้ย
ชั่วโมง
ไปย่างไปยิ้มไปยันทองกันออกเนาะ
กินเน้น
พุงไปสิออกก็สิว่าตีว่าทำไมพุงมีพุงแล้วเหรอมาอยู่สาวน้อยอีกก็สิว่าอีกละ คนยังว่าข่อยดีอยู่ไม่มาอยู่สาวน้อย5-6 วันมีพุงแล้วเหรอก็สิว่าข่อย
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บอก
อีก
บอก